สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง <laughs> NiNick นะครับผมนะในวิดีโอนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมนะมาพูดคุยเล่นๆนะผมอัปเดตของเข้าคลังดองตัวเองนะครับผมโอ้โหรู้สึกว่าไม่ได้ตั้งกล้องแบบนี้เนี่ยมานานหลายเดือนแล้ว <laughs> ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าช่วงประมาณ เดือนปลายเดือนมกรานะครับผมตั้งที่แบบว่าตั้งกล้องมุมนี้ล่าสุดนะครับผมไม่ตั้งนานขนาดไหนจนแบบฝุ่นขึ้นหมดอะ <laughs> ไอ้ตรงที่ถ่ายอยู่เนี่ยฝุ่นขึ้นหมดเลยนะผมนะเมื่อกี้เพิ่งมาเช็ดนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมนะ ในช่วงระยะนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าซื้อของเข้ามาดอง เยอะขึ้นประมาณหนึ่งนะครับผมเนาะ <laughs> ก็คือซื้อเข้ามาดองแบบดองจริงๆนะไม่ได้แกะเลยเนี่ย นะครับผมมาดูกันนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะผมก็จะมีทั้งเรื่องเก่าทั้งเรื่องใหม่ปะปนกันไปนะครับผมเพราะบางเรื่องฉันก็ยอมรับว่าแบบตอนที่มันออกมาใหม่ๆอ่ะฉันก็ไม่ได้ซื้อ <laughs> นะเพิ่งจะมาซื้อย้อนทีหลังนะครับผม เนาะโอเคนะครับผมนะ มาที่เล่มแรกนะผมเรื่องนี้นี่อาจจะแปลกตาหน่อยเนาะนะครับผมของพี่เซนนะครับผมนะปกติพวก light novel ของพี่เซนเนี่ยฉันจะไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่นะครับผมนะนานๆทีซื้อสักครั้งหนึ่งนะผมมานั่นคือเรื่องนี้นะผมเนาะ โกคุมอน นะครับผมใช่ไหมโกคุมอน <laughs> นาเดชิโกะนะครับผมอสูรกินอสูรนะครับผมนะเรื่องนี้ก็ ลิขสิทธิ์อยู่กับของพี่เซนนะครับผม เนาะ คือถ้าเรื่องไหนอยู่กับพี่เซนอ่ะโอ้โหเรียกได้ว่ายังไงล่ะ โคตร super light novel <laughs> เล่มมันจะเล็กมากนะครับผมนี่เล่มเล็กอย่างนี้เลยนะผมมันเป็น light novel แบบในอุดมคติฉันเลย <laughs> เวลาพูดถึง light novel ฉันนึกถึงเล่มประมาณนี้ก่อนเลย <laughs> นะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นเล่มที่1นะฝั่งญี่ปุ่นเขาออกมาแล้วถึง3เล่มนะครับผมนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะผมนะเรื่องนี้ ก็ จากที่นั่งดูพวกกระแสอะไรมาแล้วในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างเงียบเลยแหละ เรื่องนี้ <laughs> คือคนพูดถึงกันน้อยมากเลย นะก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะเราจะได้เห็นไปต่อไหมว่าอย่างเงี้ย <laughs> ในไทยอะนะเพราะคนมันพูดถึงกันน้อยมากเลยเรื่องนี้นะครับผมเนาะ มาเรื่องถัดมานะครับผมนะ คุณแม่ขาครอบครัวใหม่ไม่รังแกหนูนะครับเล่มที่5แล้วนะครับผมเนาะ ก็มาตามติดชีวิตของคุณน้องต่อนะครับผมเฮฮาบันเทิงกันไปนะครับ เนาะเรื่องนี้ Day one ตลอด <laughs> นะถ้าเรื่องนี้ลงร้านปุ๊บก็คือซื้อวันแรกตลอดนะครับผมเป็นอีกเรื่องที่แบบอ่านแล้วรู้สึกสนุก นะครับผมนะสนุกกับการตามติดชีวิตของคุณน้องเขา นะครับผมเนาะอันนี้ก็มาถึงเล่มที่5แล้วนะผมพี่เซนนะครับ มาถัดมาอันนี้ก็พี่เซนอีกนะครับผมนี่ นะโคฮารุกับมินาโตะนะครับผมนะก็ เล่มที่2แล้วนะครับผมนะที่ออกมานะครับผมนะเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามารายปี <laughs> เพราะว่าถ้าพวกคุณไปเช็คมานะเล่มแรกอ่ะมันออก ตั้งแต่ปีก่อนเลยนะครับผมในช่วงตอนช่วงงานหนังสือมันคือช่วงงานหนังสือของปีก่อนเลยนะครับผมนะช่วงเดือนมีนานะครับผมนะพอมาเล่ม2ก็ มาปีนี้นะครับผมนะคิดว่าต่อไปเล่ม3เราคงต้องไปลองงานหนังสือปีหน้า <laughs> นะกว่าจะได้ซื้อกันนะครับผมนะอีกอย่างเรื่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบต่อเนื่องรัวๆจนแบบว่ามันจะออกเล่มได้เร็วขนาดนั้นนะคือตัวของนักวาดทั้งสองคนเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างใจเย็นประมาณนึงอะ <laughs> นานๆทีออกตอนใหม่ นะครับผม มันเลยแบบว่าไม่ได้รันไปเร็วมากนะครับผม แล้วก็เรื่องนี้นะครับผมนะเมื่อ รัก ของฉันและเธอเริ่มผลิบานนะผมนะเล่ม14นะครับผมแล้วก็ ใกล้จะออกจนจบแล้วเนาะคือเรื่องนี้เนี่ยฝั่งญี่ปุ่นเขาจบไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะฉันจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ว่ามันจบที่เล่มไหนเล่มที่15หรือ16อะไรอยู่ประมาณนี้แหละนะ15หรือ16นะผมนะไม่ค่อยชัวร์เหมือนกันนะผมเดี๋ยวขึ้นภาพเอาไว้ นะครับผมนะแต่ว่าฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยคือจบไปแล้วนะครับผมนะก็ถือว่าปิดเรื่องราวที่ดำเนินมาอย่างยาวนานของทั้งคู่เนาะ นะครับผมนะคือโอ้เรื่องนี้เกิน10ปีไหมน่าจะเกิน10ปีนะ ถ้านับตั้งแต่เล่มแรกอ่ะเพราะอาจารย์แก เขียนเรื่องนี้มาแบบยาวมากนะครับผมนะมายาวนานมากๆนะครับ นะก็จบลงสักทีนะครับผมนะก็บทสรุปจะเป็นยังไงก็รอพี่รักพิมพ์เขาออกต่อนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้รักพิมพ์น่าจะออกจนจบแหละนะครับผม เนาะแล้วก็หากใครที่แบบจะมาตามใหม่อ่ะโอ้โหบอกเลยว่าปวดหัวครับเรื่องนี้ปวดหัวที่ว่าก็คือแบบ เล่มมันจะมีไม่ครบอ่ะ <laughs> นะคืออย่างทุกวันนี้ชั้นเรื่องนี้เนี่ยฉันยังมีไม่ครบเลยตอนนี้คือตอนนี้นี่คือแหว่งเล่ม1เล่ม1ถึงเล่ม5มั้ง เล่ม1ถึงเล่ม5มั้งที่แหว่งอยู่นะครับผมนะส่วนตั้งแต่เล่ม6มาคือมีหมดเลยนะครับผมนะเรื่องนี้นะครับ <laughs> โอ้โห ให้ตายเถอะนะครับ นะไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าสมมติแบบรักพิมพ์เขาออกเรื่องนี้ต่อจนจบแล้วเขาจะมีรีปรินท์ส่งท้ายหรือเปล่านะแต่ฝั่งฉันคิดว่าน่าจะไม่นะเพราะเรื่องนี้มันก็ไม่ได้ดังมากอะนะยอดขายน่าจะแบบพอประมาณนึง อะไรพวกนี้นะครับผมนะมันค่อนข้างเฉพาะกลุ่มสุดๆเลยนะครับผม เนาะแต่ว่าอาจารย์แกเนี่ยแกก็เคลียร์ไปหลายเรื่องแล้วเนาะคือช่วงหลังมาเหมือนแกพยายามเคลียร์เรื่องที่ตัวเองแบบวาดมายาวนาน หลายๆเรื่องแล้วครับผมนะ ก็คือแกพยายามเคลียร์ออกนะผมนะเน้นเรื่องที่แบบ เล่มยังมาไม่เยอะอะไรพวกนี้แทนแล้วนะครับผม เนาะ โอเคต่อมาเรื่องนี้นะครับผมหากว่ารัก มองเห็นได้ด้วยตานะครับผมและเล่มสุดท้ายนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยจริงๆออกมานานแล้ว นานมากๆแล้วนะครับผมแต่ว่าฉันเพิ่งซื้อ <laughs> มาพอดีไม่รีบนะครับผมนะเรื่องนี้นะครับผมนะเล่มสุดท้ายแล้วนะครับผม เนาะแต่รู้สึกว่าภาพปกนี้ แอบเสียดายนะมันเอามาเรียงกันไม่ได้อะ เนี่ยอยากให้มันมาเรียงมันแบบภาพใหญ่อย่างเงี้ย <laughs> นะครับผมเนาะ ก็ นะปิดจบเรื่องนึงนะครับผมนะยูริ3เล่มนะครับผมนะส่วนมากพวกแนวยูริเนี่ยก็จะมาแบบว่าโควต้าประมาณเนี้ยนะเล่มไม่ได้เยอะมากนะครับผมนะ3เล่มจบ ค่อนข้างที่แบบว่าเป็นความยาวที่กำลังโอเคอ่ะ <laughs> อันนี้แล้วแต่คนนะแต่ฉันว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ย3เล่มกำลังโอเคแล้วนะแอบอยากให้มันมีเพิ่มอีกนิดนึงแค่นั้นเอง <laughs> นะมันมีแบบว่าบางเนื้อหาที่เราอยากรู้ต่อสักหน่อยนึงอ่ะแต่ว่าเขาเขียนจบแค่เนี้ย move on ไป แต่งเล่มใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับผม <laughs> เนาะ ต่อมานะครับผมนะกระซิบรักเล่ม10นะครับผมเนาะ หลายๆคนคงคิดนะว่าแบบฉันจะซื้อ special set หรือเปล่าก็คงไม่นะครับ <laughs> เพราะช่วงหลังมาเริ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> นะเราเอาเงินไปลงซื้อเรื่องแบบซื้อเล่มธรรมดามาอ่านนี้น่าจะ work กว่านะครับผมเนาะ ก็ดำเนินมาถึงเล่มที่10แล้วเรียบร้อยนะครับผมนะกระซิบรัก นะครับผมเนาะ ก็ถ้าหากว่าเซต limited นะครับผมนะ เอาฮาจิเมะมาเป็นอะคริลิกจะซื้อ day one เลยนะครับผมจะ pre ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ <laughs> main <laughs> เป็น main นะ main เราไม่ขึ้นเราไม่ยอมซื้อนะครับผม นะตัวของชุดพิเศษนะครับผมเนาะตอนนี้เอาแค่เล่มธรรมดาไปพอละนะครับผม <laughs> กระซิบรักนะครับผมโอ้เล่ม10แล้วอะนะแล้วก็มีแววว่าแบบจะยังไม่จบง่ายๆด้วยนะถ้าไปส่องดิบมานะครับผม ถัดมานะครับผมนะกระจอกอย่างแกยังไงก็แพ้จอมมารเล่มที่3นะครับผมเนาะก็ เรื่องนี้ก็ออกมานานแล้วเหมือนกัน <laughs> รู้สึกว่าตั้งแต่งานหนังสือรอบก่อนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะออกมานานมากแล้วแต่ว่าฉันเพิ่งมีโอกาสซื้อนะครับผม เนาะก็เล่มที่3แล้วนะครับผมนะถ้าหากว่า บ้านลิลลี่ออกต่ออีกเล่มนึงก็จะชนญี่ปุ่นแล้วนะผมแต่ว่าฝั่งญี่ปุ่นนะครับผมนะข่าวมานะครับผมนั่นคือเรื่องนี้มีการประกาศอนิเมะเนาะฉันก็โพสต์ลง ทางช่องทางเพจอะไรเรียบร้อยแล้วผมนะหลายคนน่าจะเห็นไปนะครับผมว่าเรื่องนี้มันประกาศทำเมะไปแล้วแล้วก็ประกาศเล่มที่5ด้วยนะผมหลังจากที่แบบโอ้นิยายมันแช่ดองมาจนแบบตั้งแต่ปีไหนอะ2020อะ เราเพิ่งจะออกต่อนะครับผมนะตัวของแบบว่านักเขียนแกเพิ่งจะออกต่อนะครับนะแต่ก็ไม่แปลกนะที่จะต้องมาออกต่อเพราะมันอุตส่าห์เรื่องมันอุตส่าห์ได้ทำอนิเมะไปแล้วมันคือช่วงโกยอะครับ <laughs> นะมันเลยต้องออกต่อนะครับผม เนาะอันนี้เล่มที่3นะครับผมนะก็สรุปง่ายๆเลยคือของเราเนี่ยตามหลังเขาประมาณสัก2เล่มนะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมนะส่วนฉบับอนิเมะเนี่ยจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะไปตามดูน้องฟาร์มกับมิวคิดนะครับผม เนาะถ้าหากว่ามีตัวอย่างอนิเมะมาเดี๋ยวเปิดไลฟ์นั่งคุยเลยนะผมเรื่องนี้ให้เป็นพิเศษนะเป็นอีกเรื่องที่ฉันค่อนข้างชอบมากนะครับผม <laughs> มาอีกอันนึง <laughs> อันนี้มาจากสั่งตอนช่วงงานหนังสือนะครับผมแย่ นะเรียบร้อยมาแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวมาเปิดนะครับผมว่าเป็นอะไรนะครับผมนะแต่ว่าฉันสั่งมาแค่เรื่องเดียว <laughs> นะพอยอมรับว่าแบบช่วงงานหนังสือฉันแบบไม่รีบแหละ นะมันเหมือนกับว่าแบบไปถึงจุดหนึ่งเมื่อก็เริ่มแบบว่าขี้เกียจไม่ต้องรีบซื้ออะไรขนาดนั้นแล้ว <laughs> นะก็เลยว่า รีบซื้อเป็นแค่บางเรื่องแค่นั้นนะครับผม เนาะ โอเคนะเรียบร้อยนะครับผมแกะสดๆนะครับนะถือว่าถ่ายว่าเป็นไอ้นั้นด้วยอะไรวะ ถ่ายไว้เป็นแบบเหมือนเป็นหลักฐานอะ <laughs> หลักฐานว่าเราเพิ่งแกะ นะครับผมอีช เอาขอไปเลย เท่านี้นะครับผมนะไม่มีอะไรมากข้างในกล่องก็ที่คั่น <laughs> อันนี้แม็กนี่ขยันแถมที่คั่นจริงๆนะเอาจริงนะ ถ้าคุณซื้อหนังสืออันนี้แม็กนี่คือคุณ อ๋อคุณไม่อดที่คั่นใช้อ่ะ <laughs> เนี่ยสั่งมานะครับผมนี่ที่คั่นนะครับ ไม่มีให้แกะต่ออีกนะครับผม การกระแทกนะครับ นะ การกระแทกซ้อนกันกระแทก ไปผ่าตรงๆเลย <laughs> ไม่แคร์แล้วตอนนี้ <laughs> แค่อย่าโดนของข้างในก็พอ <laughs> นะผ่าอย่างนี้ไปเลยนะ อึช ชะ มา เรียบร้อยนะฮะ อ้าวยังมีอีกชั้นหนึ่งนะฮะห่อซะจนมีมูลค่ามากกว่าหนังสือนะฮะ <laughs> นะซึ่งก็ดีแล้วแหละนะถือว่าแบบ เนาะทำให้แบบว่า คนซื้อสบายใจมากยิ่งขึ้นนะครับผม ไหว ทำไมมัน อ๋อพี่เขาม้วนเหรอ ว่าอยู่ทำไมมันออกยากยาก แหมมาอย่างนี้เลยนะผมนะท่านโคมาริสมะ นะครับผมนะท่านโคมารินะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเล่มที่7แล้วนะครับผม เอาตรงนะเริ่มงงแล้ว <laughs> เริ่มงงแล้วอันไหนมันหน้าหน้าไหนด้านหลังเนี่ยอันนี้หน้าหน้าหน้านะครับผมแล้วก็เล่มที่7แล้วนะผมนะท่านโคมารินะฮะ นะเล่มนี้นี่คือเรียกว่าเป็นประเด็นนะครับ <laughs> เป็นประเด็นนะผมนะท่านโคมาริแต่งงานนะครับผมนะมีคู่นะฮะมีคู่สาวนะฮะ คนด้านซ้ายนั่นเองนะครับผมนะเนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยว ขออนุญาตเอาไปแกะอ่านก่อน <laughs> เพราะว่านี่ ส่องดิบญี่ปุ่นมาก็ไม่ได้อ่านแบบรู้เรื่องอะไรขนาดนั้นอ่ะแค่พอรู้ว่ามันเป็นประมาณไหนแค่นั้นเอง นะครับผมแล้วของที่ได้เนี่ย ก็จะ เท่าที่รู้นะก็จะมีเจ้าของในเรื่องพิเศษนะผมเนี่ยไอตัวเนี้ยที่เราเห็นมันเหมือนไอตัวของรูปหน้าปกอ่ะ นะมันจะเป็น เนื้อหาพิเศษ นะผมมีอยู่4เล่มมั้ง4เล่มเล็กให้เราได้อ่านนะครับผมแล้วก็จะมีตัวของนี่ครับผม clear card นะครับผมนะ clear card เห็นปะ นี่เห็นไหม นะกล้องไม่ค่อยโฟกัสไม่ค่อยดีนะครับผม มา นี่นะครับผมเนี่ย clear card อยู่ตรงนี้ นะครับผมนะ สวยๆงามๆเป็นภาพที่ใช้สักคุ้มอ่ะ <laughs> ว่าตรงไหนก็มีไปหมดเลยเนี่ยหน้าปกก็มี ไอ้ตรงเนื้อหาพิเศษก็ใช้ภาพนี้ clear card ก็ยังใช้ภาพนี้อีกนะยังว่าใช้จนคุ้มจริงๆ <laughs> นะครับผมนะภาพนี้นะครับผมเนาะ โอเคนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ ของเข้าคลังดองที่ ฉันยังไม่ได้ถ่ายลงเนาะยังไม่ได้ถ่ายภาพลงอะไรพวกนี้แต่ว่าไอ้เรื่องที่ถ่ายภาพลงเรื่องอื่นอ่ะโอ้โห อันนั้นน่ะดองจริง <laughs> นะคือตอนนี้ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย นะหลายเรื่องเลยนะครับผมเนาะ เนี่ยไอ้พวกเรื่องก่อนหน้านี้ ที่เคยแบบ ที่เคยถ่ายลงไปอ่ะ เนี่ยมีบาร์เลยเนี่ยที่ยังดองเลยเนี่ย <laughs> นะไอ้ที่ถ่ายไปแบบตั้งนานแล้วอ่ะ ยังดองอยู่เลยนะฮะ นะเดี๋ยวพาดูเนี่ยอันนี้เอามาแค่บางส่วนจริงๆมีเยอะกว่านี้อีกนี่อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะ นะ อันนี้ <laughs> ก็ยังไม่ได้แกะ แวมเพียสเนี่ยเล่มถัดไปก็จบแล้วนะ <laughs> ยังไม่ได้แกะนะครับผม เนี่ยเพียงได้รักตราบสิ้นลมหายใจก็ยังไม่ได้แกะนะครับจนประกาศทำเมะละ อันนี้ กาลิกินะครับผมกาลิกิก็ยังไม่ได้แกะนะครับ น้องอาเคบิเล่ม3นะครับผมนะแต่ว่าเล่ม4เนี่ยออกแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อ นะครับผมเดี๋ยวค่อยเป็นคิวถัดไป เราเห็นของฝั่งญี่ปุ่นนะนี่ของไทยบ้างนะครับผมนะนิยายนะครับผมบทยา เถอะเจ้าหญิงนะครับผมนะของคุณมิ้นนะครับนี่นะสวยๆนะผมยังไม่ได้แกะเหมือนกันอันนี้ก็นิยายไทยอีกนะผมแก้แค้นด้วยระบบรัก ประทับตาทาสนะครับผมนะอันนี้ก็นิยายไทยอีกนะครับผม เนาะดองเยอะดองเยอะ ดองเยอะเนี่ยนิยายไทย <laughs> เนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกัน <laughs> นะ Monday Morning นะครับผมเนาะนี่ นะก็ยังไม่ได้แกะอยู่กันนะผมนะของคุณที่2เขียนนะครับ เนาะโอ้โหเนี่ยนะมาให้ดูแบบกรุคำคลังดอง <laughs> นะครับผมเนาะนะไอ้พวกนี้นี่คือคลังดองหน้าตาใหม่นะครับผมนะที่จะมาเข้าสู่ในคลังของเรานะครับผมเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเนาะ มาเป็นแบบว่าวิดีโอสักหน่อยหนึ่งนะครับผมนะพอกันเหงา <laughs> เพราะนี่แบบ รู้สึกว่าแบบ ช่องเรามันก็เหงาๆเนาะเราไม่ได้อัพวิดีโอหนังสือเลยอะไรเงี้ยก็เลยเอา ของที่ซื้อเข้าคลังดองมาถ่ายเล่นๆซะหน่อยก็แล้วกันนะครับผมส่วนเรื่องของแนะนำอะไรพวกนี้ก็ ยังบอกไม่ได้นะผมว่าจะมาทำต่อตอนไหนนะครับผมเพราะช่วงนี้คือแบบ ยังไม่ค่อยมีอารมณ์อยากอ่านหนังสือนะครับผมในช่วงนี้ติดเกม <laughs> ช่วงนี้เป็นเด็กติดเกมนะครับผมนะก็เลยแบบ เราไม่ได้หยิบหนังสือมาอ่านเลยนะผมเลยไม่รู้จะทำแนะนำยังไงดี <laughs> นะครับผมเนาะก็ไว้เดี๋ยว อย่างที่ว่าไปอ่ะให้มันเริ่มมีอารมณ์อยากอ่านให้มันจบแล้วก็มีอารมณ์อยากจะกดถ่ายมัน <laughs> นะครับผมนะถึงจะได้เห็นเป็นวิดีโอแนะนำนะครับผมนะจริงๆมีอีกเรื่องนึงนะผมที่สั่งไปช่วงงานหนังสือแต่ว่าของยังไม่มาก็คือตัวของ อะไรนะลืมชื่อไปละนะเจ้าของห้องเช่าอาจารย์สั่งมาเป็นแบบ box set เลยนะผมนะฉันไปนั่งเช็คในเว็บล่าสุดมันบอกว่ามาสิงหา <laughs> คือฉันเห็นแล้วแบบว้าวซ่าเลยเอ้ยทำไมมันนานจังเลย <laughs> นะก็รอกันต่อไปนะครับผมเนาะ อ่ะโอเคนะผมนำมาพูดคุยเล่นกับทุกๆคนแค่นี้แหละนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในโอกาสถัดไปฮะ มาที่ว่าแน่ยังแพ้กับลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเย้